สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะมาพาเด็กๆทำศิลปะนะคะ เกี่ยวกับการประดิษฐ์ตุ๊กตาล้มลุกค่ะจากฝาขวด เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะคะ ไปเลยค่ะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมในครั้งนี้นะคะ แผ่นรูปภาพ สี ฝาขวดน้ำ ดินน้ำมัน กรรไกรและกาวค่ะ สีนะคะ เด็กๆสามารถใช้ได้ทั้งสีเทียนแล้วก็สีไม้ค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ คุณครูจะมาสอนเด็กๆทำตุ๊กตาล้มลุกจากฝาขวดค่ะ ถ้าเด็กๆเตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เด็กๆระบายสีให้เรียบร้อยนะคะ เด็กๆแต่ละคนอาจจะได้ภาพไม่เหมือนกันนะคะ อาจจะมีซันต้าแล้วก็มี snowman เนาะ วันนี้ครูไอซ์จะมายกตัวอย่าง snowman นะคะ ก่อนอื่นให้ระบายสีให้เรียบร้อยค่ะ ระบายสีกันเลย มาระบายสีกันเลยนะคะเด็กๆ ระบายให้สวยงามนะคะ ระบายไปเรื่อยๆ จนกว่ารูปภาพจะสมบูรณ์และสวยงามค่ะ เมื่อเด็กๆระบายสี snowman เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมานะคะ เราจะมาระบายสีวงกลม 1 วงกลมค่ะ ระบายเป็นสีรุ้งหรือจะระบายเป็น 1 สี กี่สีก็ได้นะคะ แล้วแต่เด็กๆเลยค่ะ ตามจินตนาการเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาระบายกันนะคะ คุณครูจะมาระบายเป็นหลายๆสีนะคะ อันนี้จะอยู่ตรงฐานนะคะ เราจะเอา snowman นั้นไปติดตรงวงกลมนี้อีกทีค่ะ เมื่อเด็กๆระบายสีครบเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดกันเลยนะคะ ให้เด็กเตรียมหยิบกรรไกรมาค่ะ การตัดนะคะ ให้เด็กๆตัดไปรอบๆเลยค่ะ นี่ให้เหลือสีขาวไว้หน่อยนึงก็ได้นะคะ เด็กคนไหนที่ยังตัดเองไม่ได้เนาะ หรือไม่ถนัดในการตัดนะคะ ให้ผู้ปกครองช่วยได้นะคะ ตัดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะการใช้กรรไกรนะคะ เราต้องระมัดระวังค่ะ ถ้าเกิดกรรไกรพลาดไปโดนนิ้วเราอาจเจ็บได้นะคะ เราต้องระมัดระวังในการตัดให้มากๆเนาะ เมื่อตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ชิ้นส่วนแบบนี้2ชิ้น ให้เด็กๆทากาวค่ะ เตรียมกาวมานะคะ การใช้กาวน้ำนะคะ ก็คือให้ใช้นิ้วก้อยจุ่มปุ๊บ ปาดอย่างนี้นะคะ กาวไปทาไปด้านบนนิดนึงค่ะ นี่ทาตรงสีทับตรงสีเลยนิดนึงเนาะ แล้วก็นำ snowman มาแปะลงค่ะ ก็จะได้แบบนี้ เป็นไงบ้างคะ เห็นไหมคะ snowman กับฐานวงกลมก็จะติดอยู่ด้วยกัน อันนี้ให้เด็กๆวางไว้ก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ มาทำฝา อันนี้คือหลักสำคัญเลยนะคะ ที่ตุ๊กตาจะล้มลุกได้ก็เพราะเราต้องมีฝาแล้วก็มีดินน้ำมันที่ครูไอซ์แจกเด็กๆไปนะคะ บีบมาหน่อยนึงเนาะ เอาดินน้ำมันออกมาหน่อยนึงแบบนี้ ก็ปั้นเป็นวงกลมๆแบบนี้ค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ให้เด็กๆนำไปใส่ด้านหลังเห็นไหมคะฝาจะมีแบบนี้เนาะแล้วก็จะมีด้านหลังแบบนี้ค่ะให้นำดินน้ำมันใส่ไว้นะคะ ใส่ให้ได้จำนวนครึ่งนะคะ ครึ่งฝาถ้าน้อยไปเด็กๆสามารถใส่เพิ่มได้นะคะแต่ถ้ามากไปเด็กๆสามารถเอาออก ได้เช่นกันค่ะ แบบนี้นะคะนี่ เราก็จะได้ตุ๊กตาล้มลุกเมื่อเด็กๆทำแบบนี้เสร็จแล้วนะคะกดให้แน่นๆเนาะ เด็กคนไหนที่ไม่สามารถทำได้ให้ผู้ปกครองช่วยได้นะคะ นี่ครึ่งฝาแบบนี้ค่ะได้แล้วอันนี้ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมาเราจะมาติดเจ้า snowman ไว้กับฝากันเลยค่ะ ให้เด็กกลับด้านหลังนะคะนี่แล้วก็ทากาวค่ะ จุ่มกาวปาด ทาไปตรงวงกลมนะคะรอบวงกลมเลยนะ ทาให้ทั่วๆรอบวงกลมเลยนะคะ โอเคค่ะเมื่อทาทั่วแล้วเราก็จะมา ติดลงฝาค่ะเด็กๆลองวางสิคะเห็นไหมคะ ฝาเราตั้งไปทิศทางไหนนี่ให้เด็กๆติดค่ะน้อง snowman มาทาบอย่างนี้แล้วก็ติดลงไปนะคะ แค่นี้ตุ๊กตาล้มลุกจากฝาขวดน้ำก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะชอบกันหรือเปล่าเอ่ย นี่นะคะตุ๊กตาล้มลุกจากฝาขวดน้ำก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ การเล่นนะคะก็คือเด็กๆนำมือไปทำอย่างนี้นะคะเราให้นางให้เขากลิ้งไปกลิ้งมาแบบนี้เนาะ เห็นไหมคะ ฝาก็จะไม่กลิ้งไปไหนเพราะว่ามีดินน้ำมันถ่วงไว้เห็นไหมคะก็จะ กลิ้งเป็นตุ๊กตาล้มลุกแบบนี้เลย ส่วนวงกลมที่เหลือ2อันนะคะเด็กๆสามารถตกแต่งตามจินตนาการได้ทำเพิ่มได้อีกฝาหนึ่งค่ะจะตกแต่งเป็นรูปอะไรก็ได้นะคะ อย่างเช่นอันนี้นะคะครูไอซ์วาดเป็นกระต่ายน้อย เมื่อระบายสีเสร็จแล้วเด็กๆก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะตัดนะคะแล้วก็นำฝาไปใส่ดินน้ำมันแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบาย